ทำไมผมจำอะไรไม่ได้เลยอะครับ
เธอชื่อรุธจ้ะ พ่อกับแม่ของรุธตายไปนานแล้วจ้ะ นี่คือสาเหตุที่รุธต้องมาอยู่บ้านโศกาภิวัฒน์
แล้วคุณล่ะครับ เป็นใคร
แม่ เรียกว่าแม่ก็พอนะ
สองหูอย่าฟัง สองมืออย่าจับ หนึ่งปากอย่าพูด หนึ่งจมูกอย่าได้กลิ่น สองขาอย่าคิดหนี
ฤทธิ์ไปไหนเหรอ
สองตาที่ข้ามี หากคิดหนีขอให้ตาย
กูไม่เข้าใจวะแม่จะเก็บเราไว้ทำไมวะทำไมเขาไม่ฆ่าพวกเราให้ตายตายไปเลยวะ
กูอยากฆ่าแม่วะ กูอยากให้มันตายอย่างทรมาน
พี่ๆคิดว่าการฝ่าฝืนกฎ มันจะไม่ทำให้แม่โกรธมากขึ้นแล้วจะต้องมีใครเจ็บตัวอีกเหรอครับ
มึงเป็นลูกรักของแม่นี่หว่า มึงแม่งไม่เคยโดนเหมือนที่พวกกูโดนไง
มึงอยากแดกนะ มึงแดกเลย
พอได้แล้วพี่
พี่คิดว่านี่คือการเอาคืนแม่เหรอ
คุณเป็นใคร
ฉันคือคนที่เคยอยู่บ้านหลังนี้มาก่อนค่ะ
ที่บ้านหลังนี้มีกฎระเบียบ อย่าฝ่าฝืนกฎระเบียบ เพราะถ้าใครฝ่าฝืนกฎระเบียบ แม่จะลงโทษอย่างสาสมที่สุด